ช็อกโกแลตที่ถูกใจคน สิบสอง ราศีในวันวาเลนไทน์ สำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่หนุ่มๆสาวๆรอคอยที่จะมอบดอกกุหลาบและช็อกโกแลตให้กับคนพิเศษ โดยวันนี้ขออินเทรนด์กับเทศกาล Valentine's Day สำหรับใครๆที่กำลังมองหาช็อกโกแลตให้กับหวานใจหรือ คนพิเศษแอดมินจึงขอนำบทความช็อกโกแลตที่ถูกใจสำหรับชาว สิบสอง ราศีในเทศกาลวันวาเลนไทน์ ลองมาติดตามกันครับว่าคนพิเศษของคุณนั้นอยู่ในราศีใดจะได้ซื้อช็อกโกแลตได้ถูกใจกับคนพิเศษของคุณ ช็อกโกแลตสำหรับราศีเมษ ชาวราศีเมษคุณอาจต้องเลือกช็อกโกแลตแบบที่ดูหรูหราสักหน่อยเพราะว่าชาวราศีนี้ ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเสมอสำหรับพวกเขา ช็อกโกแลตสำหรับราศีพฤษภชาวราศีพฤษภชอบช็อกโกแลตในแบบที่ใจกลางนุ่มอย่างเช่นสอดไส้คาราเมลแบบนี้ love อย่าบอกใครเชียวล่ะ ช็อกโกแลตสำหรับราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนจะชอบช็อกโกแลตแบบที่พกไปรับประทานได้ง่ายๆสะดวกสะดวกเพราะชาวราศีนี้เป็นคนไม่ค่อยอยู่กับที่ แบบชนิดที่เป็นแบบเม็ดเล็กๆแล้วเอาออกมารับประทานทีละนิดจะ work มากๆ ช็อกโกแลตสำหรับราศีกรกฎชาวราศีกรกฎโดยไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตแบบใดชาวราศีนี้ก็ชอบไปซะหมดเรียกว่า ใบหน้าของคนราศีนี้จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้รับช็อกโกแลตเชียวละ ช็อกโกแลตสำหรับราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์มีเคล็ดนิดหน่อยโดยเวลาจะให้ช็อกโกแลตแก่ชาวราศีนี้คุณจะต้องมีวิธีการให้ ในแบบที่เซอร์ไพรส์หรือจะจู่โจมถึงจะสร้างความประทับใจให้ชาวราศีสิงห์ได้ ช็อกโกแลตสำหรับราศีกัน ชาวราศีกันคุณจะต้องแน่ใจก่อนว่าช็อกโกแลตที่คุณจะให้นั่นสะอาด แสดงส่วนผสมชัดเจนแล้วอยู่ก็ในหีบห่อสวยงามและก็ต้องเก็บไว้ได้นานๆด้วย เพราะชาวราศีนี้จะกินมันครึ่งหนึ่งแล้วจะเก็บที่เหลือไว้ในตู้เย็นอีกเป็นเดือนเลยละ ช็อกโกแลตสำหรับราศีตุลชาวราศีตุลชอบอะไรอะไรแบบที่เป็นแพ็คคู่เพราะฉะนั้นคุณควรสร้างความประทับใจให้คนราศีนี้ โดยการซื้อช็อกโกแลตให้เขากล่องหนึ่งและก็ซื้อให้ตัวเองเหมือนกันอีกหนึ่งกล่องด้วย ช็อกโกแลตสำหรับราศีพิจิกชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ชอบรับประทานช็อกโกแลตมากๆโดยเฉพาะแบบที่เหลวๆหน่อยชอบมากเลยละ เพราะชาวราศีนี้มีวิธีการกินที่ไม่เหมือนใครต้องค่อยๆเลียเหมือนทานไอศครีมเลยละ ช็อกโกแลตสำหรับราศีธนู ชาวราศีธนูชอบช็อกโกแลตสไตล์ฝรั่งเศสเป็นที่สุดเลยไม่รู้ว่าแบบฝรั่งเศสเป็นยังไงก็เลือกดูที่ Made in ฟรานซ์แล้วกัน ช็อกโกแลตสำหรับราศีมังกร ชาวราศีมังกรสำหรับชาวราศีนี้ชอบแต่ของที่ดีที่สุดและก็ราคาแพงที่สุดเท่านั้นประเภทว่า ถ้าไม่เลิศที่สุดก็ไม่มีทางหันมาแล จริงหรอเนี่ย ช็อกโกแลตสำหรับราศีกุม ชาวราศีกุมชอบแบบเล็กๆไม่ต้องเอาอันที่ใหญ่มากชาวราศีนี้ชอบอะไรที่ออกจะแบบจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักๆช็อกโกแลตสำหรับราศีมีนชาวราศีมีนชาวราศีนี้ชอบช็อกโกแลตแบบที่มีหลายรสหลายแบบรวมกันนั่นเพราะว่า ชาวราศีนี้เป็นคนชอบแบ่งให้คนอื่นทานได้ด้วย